ไปขึ้นมา
เอาเท้ามาใส่ครับ
เอาไปขึ้นด้วย นู่น นี่รถใคร รถเปาะนะ เปาะขายไหมอ่ะคันเนี้ย ถามเปาะนะ โน่นไปขึ้นมา ขึ้นด้วยบอกว่า บอกประกอบอ่ะ ขึ้นด้วยขึ้นด้วย
เท้ามาไปเอาเท้ามา
ขึ้นด้วยเร็ว
นี่นี่เอาเท้ามาใส่
เออขึ้นด้วยขึ้นด้วย
เดี๋ยวปูหยุดแล้ว
<laughs> ใส่รองเท้าก่อน
อันนี้อันนี้
ยังไม่มีดินดินขุดยังไม่ได้ป่ะ ฮะ
น่าจะเริ่มพรุ่งนี้แหละมั้ง ครับครับ
เร็ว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  ปูจะหยุดแล้ว
ปูรอก่อนให้ปูหยุดก่อนเดี๋ยวเหยียบที่เตะ
ไปแล้วก็ไปขึ้นเลย
เหยียบของปู
ไปเลยไปเลย ปูรู้แล้ว เสร็จแล้ว ลุยงานต่อ ตอนนี้ช่างทำอะไรเนาะ
แล้วไอ้ท่อน้ำล้มแก้ได้ไหม ใช่ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่อย่างเดียว
เดี๋ยวเขาส่งเฟซให้เดี๋ยวส่งเฟซให้คุยกันเอง มันเป็นหม้อน้ำสร้างนะ ถ้าไปซื้อหม้อน้ำพวก พี ซี วาย พวกอะไรนะไม่มันไม่ค่อยมีเบอร์หรอก ตัง เลยสั่งเริ่มมา
ว้าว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  ปูดะดะคลังเลยปู <laughs> ไงก็เกี่ยวข้าวเสร็จก็เริ่มฤดูการ วิ่งดินอีกแล้วนะ ปีนี้น่าจะเยอะอยู่ครับ งานน่าจะมีเยอะอยู่ แต่ดินขุดช่วงนี้นี่นาก็ยังน่าจะลงยังไม่ได้ครับ ถ้าลงก็ติดเลยแหละ อยู่เอาไปเทไหนนี่ ก็เอาไปเทไหนนี่ ฮะ ไม่ใส่อันนู้นให้มันนะสองข้างนู่นน่ะที่ขัด นี่จ้องจี้รถเลย ไปไปขึ้นกับปูอะ <laughs> พอเพิ่งมาบ่ ไปกี่วัน ไปกี่วันเนี่ย
สามวันวันนี้เหรอ
bye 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 เออ bye bye เลย <laughs> รถใครรถพ่อเหรอ เนาะ ว่าอะไรหยุดอยู่ แม่แกก็สุดยอดครับนี่คันนี้ มักไฟร้อยนี่สุดจัด น่าจะหมดกองดินนี่พอดีนะ เย็นไหม <laughs> เกือบ เกือบแล้ว เย็นไหม เอาเลย เอาเอาเดี๋ยวแท็กหลุดเลยลูกพี่ โซ่จะหลุดแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวไปซื้อน้ำมันก่อนนะ เดี๋ยวไปซื้อใส่น้ำมันใส่รถเกี่ยวก่อน ว่างๆเดี๋ยวมาถ่ายใหม่ครับ